เอาละครับพี่ CK ผมชอบคำหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วงเวลาลำบากจะสร้างผู้คนที่เข้มแข็งผู้คนที่เข้มแข็งจะสร้างช่วงเวลาที่สบายช่วงเวลาที่สบายเนี่ยจะสร้างผู้คนที่อ่อนแอและผู้คนที่อ่อนแอจะสร้างช่วงเวลาลำบากตอนนี้พี่ CK คิดว่าเราอยู่ลูปไหนของจังหวะชีวิตและสังคม
รู้สึกว่ามันแตกต่างกันครับ เพราะว่าคำคำนั้นอ่ะไม่สามารถพูดเป็นสังคมได้จริงๆมันเกิดขึ้นต่อคนมันมีคนที่ยากลำบากอยู่ครับ มันก็มีคนที่สบายอยู่
ครับ
สุดท้ายมันกลับไปที่คอนเซ็ปต์เดิมครับ คือคุณค่าของเงิน ถ้าคนนี้รวยมหาศาลต้นทุนชีวิตเขาดีขนาดไหน แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจคุณค่าของเงินเขาไม่รู้ว่าเริ่มต้นของธุรกิจคือยังไง อยู่ดีธุรกิจพังไปอ่ะเขาจะกลัว เพราะเขาไม่เคยเริ่มมันเลย แต่ถ้าคนที่เริ่มเองจริงๆอ่ะอยู่ดีธุรกิจพังล้มเหลวเขาไม่กลัว เพราะ I เริ่มมาแล้ว I ก็แค่เริ่มใหม่ มันไม่เหมือนกันครับ มันไม่สามารถเอาคำนี้มาวัดสังคมได้ บางคนอ่ะตอนนี้ go through hard time อย่ารู้สึกท้อแท้ เข้าใจนะครับว่าแต่ละคนต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน เข้าใจว่าบางคนเกิดมาปั๊บมีการศึกษา มีเงินมีทอง ผมเข้าใจ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณมีคือเวลา วันนี้ข้อมูลไม่จำกัดแค่เฉพาะคนรวยเท่านั้น วันนี้คุณโพสต์คอนเทนต์ไม่จำเป็นต้องจ่ายใครเลยคือ 50 ปีแล้วอยากจะสร้างตัวตนคือต้องมีหนังสือพิมพ์เรดิโอวิทยุบิลบอร์ดต้องจ่ายเงินทั้งนั้นเลย วันนี้ IG ที่กับโพสต์เขาคิดเงินไหม
ไม่คิด
ไม่คิดโพสต์ฟรีแถม reach คือมหาศาลก็เลยอยากจะบอกว่าจริง ๆ เราควรรู้สึกว่าโชคดีว่าเออว่ะกูเกิดในยุคนี้โอเคถึง I ไม่มีต้นทุนชีวิตถึง I พ่อไม่ได้รวยถึง I ไม่มี connection แต่ I เกิดในยุคที่มีอินเทอร์เน็ต I เกิดในยุคที่ I สามารถโพสต์สร้างตัวตนให้ตัวเอง แล้ววันนี้ TikTok ไม่ใช่ว่าคุณต้องหล่อคุณต้องสวยคุณต้องมีเงินคุณถึงดังเผลอๆคนที่ไม่หล่อไม่สวยไม่รวยนั่นแหละดังที่สุดใน TikTok วันนี้ครับวันนี้คือโอกาสของคุณ So hard time create strong man be strong ตอนนี้ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยพี่ก็เชื่ออย่างที่ CK พูดแหละว่ามันไม่มีคำข้อแก้ตัวแล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราบอกเฮ้ยต้องพยายามต้องสู้นะเป็นกำลังใจให้นะหลายคนอาจจะมองบอกว่าพี่ไม่มีวันเข้าใจผมหรอกต้นทุนชีวิตของเราไม่เหมือนกันทุกวันนี้พอเรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง branding ตัวเองตัวตนตัวเองโดยไม่ต้องใช้เงินเลยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความคิดต้องลองกล้าลองผิดลองถูกกล้าลงมือทำแล้วก็เรียนรู้กับมันเรียนรู้ล้มเหลวคุณไม่ได้ที่จะเก่งในวันแรกหรอกไม่มีใครหรอกที่เก่งครั้งแรกที่ทำวิเคราะห์แยกแยะว่าเรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็แก้ไขพัฒนาแก้ไขพัฒนาแค่นี้แหละเพราะทุกคนจะกลัวคำว่าล้มเหลวสำหรับพี่ CK คิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวไหมหรือมันสำคัญไหม
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือล้มเหลวมากกว่าผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินแล้วล่ะแต่ผมอาจจะบอกว่าถ้าคุณไม่ล้มเลยอ่ะมันแปลว่าคุณไม่เรียนรู้เลย
ใช่
การที่คุณล้มอ่ะแปลว่าคุณกำลังลองสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดส่วนการที่คุณล้มอ่ะคือคุณกำลังให้โอกาสในตัวเองในการทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วมันเก่งขึ้น
ถูกต้อง
คุณล้มครั้งแรกนะครับแต่ครั้งที่สองอ่ะจะล้มยากขึ้นครั้งที่สามอ่ะจะเริ่มไม่ล้มแล้วครั้งที่สี่จะไม่ล้มเลยเพราะคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ คนที่ไม่เคยล้มเลยคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยทุกครั้งที่ล้มอะเรียนรู้จากมันมันคือประสบการณ์และประสบการณ์เนี่ยคือครูที่จะไม่มีวันหยุดสอนเราจนกว่าเราจะเป็นทุกครั้งที่ล้ม make sure ครั้งที่สองที่คุณล้มอะคุณพยายามอย่าไปล้มเรื่องเดิมถ้าคุณล้มเรื่องเดิมอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือไม่มีพัฒนาการล้มไปเรื่อยๆแต่ล้มเรื่องใหม่ๆไปเรื่อยๆล้มทุกครั้งก็เรียน ฉันออกจาก comfort zone แล้วฉันเรียนรู้เรื่องนี้แล้วครั้งหน้าฉันจะไม่ล้มเรื่องเดิมอีก